นี
ใครอุ๋งอิงเหรอ
เออเออ
่ นี
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าลูกมาอ่า
สวัสดีครับ มาให้กำลังใจเลย
มานั่งไกลนั่งข้างๆพี่บอลเลยพี่บอล
ก็
นี่
คืออยากจะบอกว่า เป็นหมอลำคณะแรกเลยนะ
อ่า
ที่
บอลเชิญยิ้มมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งและบอสโจ ถึงที่ หลังจากที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ไปทำการแสดงที่กรุงเทพมหานคร ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของทางตลกชื่อดังคุณบอลเชิญยิ้ม โดยคุณบอลก็ได้ออกมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งและบอสโจยมนินทร์ถึงที่ครับ
คุณบอลเชิญยิ้มนะคะก็ได้พูดขึ้นมาว่าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำคณะแรกเลยนะที่ทำให้ผมอยากจะมาดูอยากจะมาเห็นว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามีอะไรทำไมคนถึงมาดูกันเยอะแยะและคุณบอลเชิญยิ้มก็ได้บอกอีกว่าปกติแล้วเที่ยงคืนผมต้องนอนแล้วนะเพราะตอนเช้าผมมีงานเช้า แต่คุณบอลก็อยากจะมาเห็นกับตาขนาดฝนตกกลางแจ้งคนก็ยังมาดูเยอะทำให้คุณบอลสงสัยจนต้องอยากจะมาเห็น
ก็
นี่
คืออยากจะบอกว่า เป็นหมอลำคณะแรกเลยนะ ที่ นี่เที่ยงคืนเนี่ย
อ่า
อ่า
เที่ยงคืนเนี่ย จริงๆที่ผมต้องนอนนะพรุ่งนี้ผมก็มีงานนะ
อ๋อ
แต่คืออยากจะดูว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไม คนถึงมาดูเยอะ
อ่า
เขามีอะไรและทำไมแบบ
เนี่ยฝนตกนะพี่ฝนตกมาตั้งแต่หกโมงเย็นแต่ไม่รู้ว่าข้างในแต่เขาบอกว่าฝนเต็มอยู่นะ
ใช่ไง นั่นไง
ขนาดฝนตกนะ
ถือแบบวันนั้นเอากลางจงกลางแจ้งเห็นแบบเฮ้ยเออ
ตกมาตั้งแต่หกโมง
อยากจะดู
เดี๋ยว
และระหว่างคุณบอลเชิญยิ้มกำลังคุยกับบอสโจ อุ๋งอิ๋งก็ได้เดินเข้ามาในห้องพอดีพออุ๋งอิ๋งเห็นคุณบอลเชิญยิ้มก็ทั้งตกใจและดีใจเป็นอย่างมากคุณบอลเชิญยิ้มก็ได้บอกว่าวันนี้มาเป็นกำลังใจให้ครับมาส่งกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี
ใครอุ๋งอิงเหรอ
เออ่เออ
นี
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าลูกมาอ่า
สวัสดีครับ มาให้กำลังใจเลย
มานั่งไกลนั่งข้างๆพี่บอลเลยพี่บอลอ่านั่ง
เอาลูกไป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 เข้าไปลูกไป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 
ทางด้านบอสโจก็ได้ชวนคุณบอลไปเยี่ยมชมบ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งตอนนี้แดนเซอร์กำลังซ้อมเต้นกันร้อยกว่าชีวิต และทางบอสโจก็ได้บอกอีกว่าทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดซึ่งนำทีมโดยคุณเป็ดเชิญยิ้มก็ได้ตกลงกับบอสโจแล้วว่าจะยกทีมไปปลุกสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนเปิดฤดูกาล
คุยกับอาเป็ดอยู่กับพี่เคอยู่กับ
ครับ
เพื่อจะได้หาลูก
วันวันหลังได้มาคุยกันวันหลังได้มาคุยกันอ่าอยากคุยดู
เราไปขึ้นเวทีสาวน้อยซะไปสัก
ไปเลย อยากอยากไปไว้ขึ้นเวทีสาวน้อยซะหน่อยเลยดีไหม
หาคอนเทนต์กัน อ่า
บุกเวทีสาวน้อยเลยขึ้นไปเลยแล้วเล่นเลยแล้วก็ใส่เต็มเลยจัดเต็มเลย
นี่ ใช่ใช่ใช่
ไปเยือนไปเยือนไปเยือน
ใช่ไหม ขอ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 ชั่วโมง
บุกยกทัพซะ
สี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งเป็นเวลาของก่อนบ่ายคลายเครียดตรงๆครับ
ขอชั่วโมงหนึ่ง ขอชั่วโมงหนึ่งขอชั่วโมงขอชั่วโมงหนึ่งก่อนไปเลยไปอัดกับนู่นเลย ไปใส่เลยตลกทั้งหมดใส่บนเวทีเลย
ใช่ครับบนเวที เอาไปเลยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
ใช่หนึ่งเต็มเต็มเลย ใส่กันเลยหาคิดแต่คิดแตนเลย
นี่ ขึ้นเวทีสาวน้อยโอ้โห
พร้อมไหมพี่เดือพร้อมไหมพี่เดือพี่เดือพร้อมไหม
ผมว่า
เราจะยกทัพไป บุก ยึด
ได้เลย
ยึดเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอฟ ซี อยากเห็นมาครับ เอฟ ซี สาวน้อยครับคอมเมนต์มาเยอะๆเลย
อ่าอยากเห็นคอมเมนต์มา อ่า
ขึ้น
อ่าเกิดขึ้นแน่นอน
อ่า
ปะทะ
อ่า
นี่
ทางคุณบอลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าใครอยากดูอุ๋งอิ๋งและโจยมนินในรายการก็มาดิครับ ให้คอมเมนต์พิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าเราจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งและบอสโจ ในรายการก็มาดิครับ รายการตลกระดับประเทศหรือเปล่า และหลังจากทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ขออนุญาตส่งงานพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า มือนี่พี่บอลเชิญยิ้มมาเซอร์ไพรส์หล่า ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแจมบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา หลาม่วนหลายจ้ามือนี่เสดิร์ดแหงจ้า ขอขอบพระคุณเสื้อผ้า ตุ๊กตา ทิปหน้าเวที มาลัยน้ำใจทั้งออนไลน์และหน้าเวทีเลยนะจ้า
มื้อนี้ครับมีศิลปินมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์เพิ่นมาติดตามอุ๋งอิงเพิ่นอยากมาเมืองอุ๋งอิงมาเมืองพ่อโจเมืองสาวน้อยพอพี่น้องครับสิบเอ็ดผู้ใดครับพี่น้องครับพบกันได้เลยครับมาแบบเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิงครับ เฮ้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  พี่บอลเชิญยิ้ม พี่มาแบบไหนพี่เนี่ย
ขอบคุณครับผมไอ้นะฮะ
มา มาแบบไหนเนี่ย
อยากจะมาดูว่าทำไมคนถึงรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะขนาดนี้ ทำไมคนถึงรักคุณโจ และ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเยอะจริงๆครับผม คนรักน้องอุ๋งอิงส่งเสียงหน่อยครับผม สุดยอดมากเลยนะครับผม
พี่มาวันนี้ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มาแล้วไม่พี่ไม่มีเรื่องกับผมนะ
ไอ้นะ เออ
ตะเกียงนะตะเกียงนะ
ไอ้เหี้ยที่นี่ดีว่ะ
ที่นี่ อันนี้อันนี้โจนะโจนะไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นนะ
โจเพชรบ้านแพง
เออ
ใครอยากเห็นคุณโจและน้องอุ๋งอิงไปรายการก็มาดีครับส่งเสียงหน่อยครับผม เร็วๆนี้ได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับผม สนุกกันต่อขอให้แฟนๆรักหนูแบบนี้ตลอดไปนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
BENZ MUANGKHON ก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ